ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับตอนเช้าก่อนมาทำงานมาแป๊บหนึ่งครับผมมาดูเพชรบ้านนา อันนี้บอกว่าที่สุดของความไม้เพชรบ้านนานะสวยๆทั้งนั้นเลย ก็แล้วแต่จะชอบนะเอามาให้ดูกัน ตัวละ340 บาทนะ ห่อตุ้ม ขายยากก็ต้องขายราคาแบบนี้แหละ340 บาทนะครับผมต้นละ340 บาทห่อตุ้มนะครับผมสวยๆความสวยทั้งนั้นนะครับผมชุดนี้3ต้น ดีที่สุดที่มีนะครับผม มาดูไม้สีบ้างอันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ตอใหญ่ๆนะเคยอยู่ในฤดูที่แห้งแล้งก็เลยมาใส่ปุ๋ยให้น้ำก็เลยกลับมาฟื้น กิ่งนี้จะเป็นมังกรทอง กิ่งนี้จะเป็นซัปโปโลนะอันนี้เป็นซัปโปโล แล้วก็กิ่งนี้จะเป็นชมพูชมพูอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่เป็นสีชมพูแน่นอน ก็เป็นชมพูดอกซ้อนที่สวยนะก็ไปปลูกเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนบ้านให้ใหม่ก็กลับมาสวยงามและกิ่งจะอวบโตสวยนะครับอันนี้เริ่มสวยแล้วนะเอาไปทำอีกก็สวยสามสีตัวนี้อันนี้จะเป็นใบด่างแต่ว่าไม่รู้ดอกไม่รู้ดอก ไม่รู้ดอกไม่รู้ว่าดอกอะไรนะดอกแบบไหนเพราะว่าไม่เคยเห็นดอกเพราะทำอย่างเดียว อันนี้จะเป็นนินการนะนินการดอกก็จะสวยนะเอาไปเปลี่ยนดินบำรุงดีแล้วก็จะสวยนะนินการต้นนี้ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นลุงรัดนะตัวนี้ลุงรัด ดอก ขาวลายแดงนะ สี่ต้นนี้300นะครับผม อันนี้ต้นใหญ่ก็100ใช่ไหม150 200 250ค่าส่ง50กับค่ากล่องนั่นแหละ จริงๆก็ตกละต้นละ40 บาทแหละเหล่านี้ต้นละ40 บาทค่ากล่องค่าส่งค่านั้นพิมพ์ผมคิดหมดแหละค่าทิปกลาง300สี่ต้นนี้นะครับผมตัวนี้ต้นละ340นะครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณและเจอกันใหม่ตอนเย็นครับผมสวัสดีครับ